อ่าสวัสดีครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้ก็อยู่ที่คอกควายของพี่เอคือเก่านะครับเพิ่นก็มีควายอ่าสิเปิดอยู่หลายโคมเลยนะครับหลังจากที่เบิ่งโคมแรกไปแล้วนะครับมื้อนี้เพิ่นก็มีอีกโคมนึงนะครับนี่ที่อยู่ตัวหน้าผมนี่นะครับลูกภูบ่ครับโคมนี่ ลูกภูตัวตัวใหญ่ก็กันเนาะอ่าตัวตัวนี้นะครับลูกตัวนี้เดี๋ยวให้พี่น้องเบิ่งลูกก่อนนะครับนี่ เนี่ยหูครับหูครับลูกหูดีนะครับนี่ นี่ครับตัวนี้ลูกภูนะครับนี่อ่าให้พี่น้องเบิ่งลูกกันก่อนนะครับนี่แม่นี่นะครับเดี๋ยวจะพาไปเบิ่งแม่กันนะครับนี่ก็โคมนี่ก็อ่าแม่นี่สูงเท่าไหร่พี่
สูงร้อยสามสิบแปด
ร้อยสามสิบแปดนะครับนี่ท้องว่างบ่ครับ
ท้องว่างครับ
ท้องว่างนี่เนาะโอ้พร้อมเอาไปผสมเอาไปพัฒนากันเลยนะครับสำหรับแม่นี่นะครับเบิ้งให้พี่น้องเบิ้งหน้าตาก่อนนะครับอ่าตาแต้มแก้มจำมีนะครับนี่มีอ่องคอนะครับโอ้บกพร้าวง่ายดีนะครับนี่ให้เบิ้งแข้งโอ้ตัวนี้แข้งจะหนานะครับนี่ เบิ้งเล็บกันนะครับ เบิ้งใบหูนะครับให้น้องเบิ้งหน้าตาก่อนนะครับเบิ้งแม่นี่นะครับนี่ ใบหูเขาเอิ้นใบหูยังพี่เนี่ยฟอนล่ำบ่ <laughs> คือซี่ขึ้นมาสั่น อ่ะการให้พี่น้องเบิ้งนะครับอ่าให้พี่น้องเบิ้งเลยอ่ะเบิ้งหน้าตาเบิ้งแข้งเบิ้งขานะครับเบิ้งลำตัวกันครับลำตัวยาวดีครับแม่นี่ ลำตัวยาวดีนะครับนี่สูงร้อยสามสิบแปดนะพี่เนาะวัดมาตรฐานไปแล้วนะครับเมื่อกี้นะครับผมวัดกันนอกรอบแล้วนะครับอ่าพี่น้องเบิ้งบั้นท้ายนะครับเบิ้งกกหางโคนหางพุ่มหาง นะครับพุ่มหางกับยาวนะครับยาวดีนะครับมีตำหนิป่ะครับบ่มีเนาะอ่าบ่มีตำหนินะครับสำหรับโคมแม่นี่นะครับนี่ลูกผูนะครับลูกผูประมาณฮอดปีไหมพี่
บ่ทันได้พอปีดอกครับอยู่ประมาณสามเดือน
บ่ได้พอปีเนาะเพราะว่าตัวหน่อยนึง สามเดือนเนาะ
ประมาณสามเดือน
สามเดือนนะครับแต่ว่าก็ถือว่าสูงไงครับหลังจากที่เบิ่งกันเมื่อกี้นะครับนี่ แต่ว่าลูกไปเล่าหุ่นครับลูกไปพุ่นแล้วนะครับนี่อยู่พุ่นแล้วอ่ะเดี๋ยวให้พี่น้องเบิ่งแม่กันนะครับแม่สูงร้อยสามสิบแปดนะครับท้องว่างอยู่นะครับนี่ เดี๋ยวให้พี่น้องเบิ่ง คักนะครับเบิ่งคักกันนะครับจะได้ตัดสินใจง่ายขึ้นเบิ่งรอบตัวหลายๆรอบเลยนะครับให้พี่น้องเบิ่งกันนะครับอ่ะให้พี่น้องเบิ่งนมนะครับนี่ นม ตึงดีอยู่นะครับลำตัวยาวสิเปิดร้านในพี่คมนี่
เปิดอยู่หนึ่งแสนกับห้าพันครับ
หนึ่งแสนห้าพันต่อรองราคาได้เนาะ ต่อรองราคากันได้สำหรับโคมแม่นี่นะครับสูงร้อยสามสิบแปดอ่าลูกภูนะครับเพิ่นเปิดไว้หนึ่งแสนกับห้าพันนะครับต่อรองราคากันได้แล้วก็อ่ามีบริการรับส่งในหนองบัวลำพูเนาะ มีการส่งในหนองบัวลำพูแล้วก็พื้นที่ใกล้เคียงกันตามระยะทางครับพี่น้องครับก็ลองโทรมาต่อลองลองโทรมาสอบถามกับพี่เพิ่นก่อนนะครับสำหรับโคมแม่นี่อ่าเพิ่นเปิดไว้ที่ หนึ่งแสนกับห้าพันครับพี่น้องต่อรองราคากันได้เอาบอกเบอร์พี่น้องไว้นะพี่
ศูนย์เก้าสองครับ แปดเจ็ดศูนย์ หนึ่งเก้าศูนย์สี่
ของพี่เอบานาสมใจนะครับอำเภอหน้ากลางจังหวัดหนองบัวลำภูนะครับเพิ่นเปิดโคมแม่ลูกนี่ไว้นะครับสูงร้อยสามสิบแปดลูกภูนะครับท้องว่างอยู่เปิดไปแสนห้าพันนะครับแสนหนึ่งกับห้าพันต่อรองราคากันได้นะครับผู้ใดสนใจก็โทรมาต่อรองราคากับพี่เอได้นะครับสำหรับโคมนี่นะครับนี่ เอาไปต่อยอดเอาไปพัฒนากันได้อีกนะครับสูงร้อยสามสิบแปดกับลำตัวยาวดีครับพี่น้องครับให้พี่น้องเบิ้งรอบๆกันนะครับเบิ้งมีตาแต้มแก้มจำมีนะครับนี่ อ่านี่ครับพี่น้องครับผู้ใดสนใจก็โทรมาต่อรองราคากับพี่เอได้ครับสำหรับโคมนี่เปิดไว้ที่หนึ่งแสนห้าพันนะครับอ่าสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณหลายนะครับที่ติดตามรับชมกันนะครับกันมีความงามราคาดีผมกับชิมาอัปเดตให้พี่น้องได้รับชมกันเช่นเคยนะครับอ่าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ